สวัสดีค่ะน้องทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Squishy H Made by พี่นุ่นนะคะ วันนี้นะ เอากรรไกรก่อนเลย วันนี้พี่มีนี่ค่ะ พัสดุนะคะ อันนี้ไม่ใช่กล่องสุ่มแล้วล่ะ แต่ก็มาจากร้านน้องแก้มเหมือนเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันนี้พี่รู้อยู่แล้วมันคืออะไรนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ใช่ของแรแต่ในไทยตอนนี้ยังหาซื้อได้ค่อนข้างยากเนาะ มาเริ่มดูกันเลย พี่นะ วันนี้เกือบจะไม่ได้ละ แต่ว่าแบบไปเอาเองที่ไปรษณีย์นะคะ เพราะว่าช่วงเช้าพี่ไม่อยู่บ้านใช่ปะ แล้วไปรษณีย์เขามาเราไม่เจอ ก็เลยให้ใบแจ้ง พี่ก็ต้องรอให้ไปรษณีย์เขากลับ เอาของไปคืนที่ปนถึงจะได้อะไรเงี้ย นี่ค่ะ เห็นกันไหม มาดูกัน นี่ อันนี้นะคะ บอกเล่าเรื่องราวแป๊บหนึ่ง ก็คือว่าเป็นโดนัทคิตตี้ที่ยังไม่มีขายในประเทศไทย เท่าที่ทราบนะ อ่า แล้วก็ณวันที่อัดคลิปด้วยนะคะ ก็คือวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เดี๋ยวคนที่แบบอีกสองปีมีคนมาดูอะไรเงี้ย แล้วบอกว่าพี่คะมันเข้ามาขายราคา อ้าว อันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ ณวันนี้นะคะ ก็มีทั้งหมดสี่สีตามนี้เลยค่ะ ที่สาเหตุที่ได้มารีวิวนะคะ ได้อันนี้มาก็เป็นเพราะว่าแม่น้องแก้มนะคะ เขา เอ่อ เอ่อ สั่งซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วเขาก็รู้ว่าพี่อ่ะ เอ่อ สะสมเจ้าโดนัทคิตตี้นี้นะคะ เขาก็เลยถามพี่ว่าเอาไหมเดี๋ยวสั่งเผื่อ โอ้โห น่ารักสุดๆ ก็พี่ก็โอเคค่ะ เอาค่ะ นี่นะ ซึ่งแม่น้องแก้มเขาไม่ได้สั่งมาขายนะคะ เอาแหละ เรามาเข้าเรื่องกันเลย เริ่มชิ้นแรกนี่ค่ะ เป็นแบบเหมือนมิ้นท์ช็อกเลยใช่ปะ เออ นี่ไง จริงด้วย นี่นะคะ ที่แท็กนะคะ เขาก็จะเขียนว่า half chocolate mint นะคะ นี่นะคะ อันนี้แท็กของมัน น่ารักมากๆ แท็กก็แบบไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยนะคะ เป็นแท็กที่น่ารักสุดๆ ball chain สีทอง แล้วก็มีแบบเป็นมุกๆด้วยนะ เป็นเม็ดมุกๆอยู่ข้างบน โบเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบมิ้นท์นะคะ ตรงนี้เป็น powder โอ้โห แบบ และ slow เวอร์เลย เห็นปะ slow มากเลยนะคะ แพ็กเกจข้างหลังก็จะเป็นสติกเกอร์อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีลายเส้นเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตามนี้เลย เดี๋ยวขอดมกลิ่นแป๊บหนึ่ง กลิ่นเป็นแบบเคมี <laughs> นะคะ ไม่ได้ไม่หอมนะ โอเค แท็กก็คือจะตามรุ่นของมันนะคะ อันต่อไป นี่เป็น shocking pink เลยอะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันชื่ออะไร Half Chocolate Raspberry นะคะ นี่ก็เป็นแบบ Raspberry สินะ <laughs> แล้วก็จะเป็นโบสีม่วงนะคะ ม่วงแบบของจริงม่วงน่ารักมากเลยนะ สโลมากค่ะ เป็นมุกมุกด้วยเห็นไหม เห็นกันเนาะ สโล นุ่ม แต่ข้อเสียคือไม่หอมแค่นั้นแหละนะคะ ด้านหลัง โอเค ต่อไปค่ะ นี่เป็นช็อกโกแลตเลยนะ มาดูที่แท็กกัน แท็กก็จะเขียนว่า half chocolate chocolate <laughs> โอเคนะ นี่นะคะ น่ารักเนาะ อันนี้เป็นแบบว่าที่เขาจำหน่ายนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ hamee.com นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห คิ้ว โบสีแดง น่ารักมากเลยค่ะ ชอบ นี่นะคะ และมาถึงชิ้นสุดท้ายค่ะ ชิ้นสุดท้ายเป็นแบบสีนมนะคะ ชมพูนมนมหน่อยนะคะ ที่แท็กก็จะเขียนว่าอะไร Half Chocolate Strawberry นะคะ น่ารักเนาะ มากๆ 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 โบเป็นโบช็อกโกแลตค่ะ สีน้ำตาล แล้วก็บีบดู โอ้โห อันนี้เหมือนสโลสุดเลยอะ บีบแล้วรู้สึกได้เลย เย้ ค่ะ ก็มีทั้งหมดสี่สีนะคะ ที่พี่สั่งมาวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันละกันนะ คือมันน่ารักแล้วก็ เออเอาไม่โฟกัส เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอาเป็นว่าเมื่อกี้นางไม่โฟกัส เพราะฉะนั้นพี่ก็จะมาเอาอย่างนี้เลยนะคะ สี่สีนะคะ อ่า ที่พี่ชอบมากนะคะ จะเป็นสองสีนี้ มันดูแบบเข้ากันเข้ากันอ่ะ มันดูแบบ ดูดิ น่ารักเนาะ แล้วก็สโลทุกอันนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ต่อไปในอนาคตก็อาจจะมีร้านที่เขารับมาขายนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่เห็นคือยังไม่มีนะคะ แต่ก็คงจะมีมาในเร็วๆนี้นะคะ ก็ลองอุดหนุนกันดูนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่เป็ดนะคะ เป็นแม่ของน้องแก้มนะคะ ขอบคุณมากๆๆๆๆๆเลยที่แบบคิดถึงกันนะคะ ว่าแบบว่าเออพี่สะสมอะไรเงี้ย ก็เลยมาแจ้งมาบอกอะไรเงี้ยนะคะ ทำให้พี่ได้รับสี่ชิ้นสุดสโลและน่ารัก <laughs> มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วค่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย